ฉันจะไม่ให้อีตาลุงหนวดนั่นน่ะทำอะไรแปลกๆอีกแล้วหรือมันพูดอะไรสักอย่างเนี่ยกูจำไม่ได้มันจะไม่ยอมให้อีตาลุงหนวดนั่นน่ะทำตามใจอีกแล้วเว้ย แต่ตอนที่มันพูดว่าจะจ้างนักผจญภัยนะเหงื่อมันไหลด้วย ผมเลยมองว่าไอ้หัวขาวเนี่ยอาจจะเป็นตัวดี ส่วนอีตาลุงหนวดอ่ะอาจจะเป็นตัวชั่วเหมือนกับว่าเอาตา Ruby Eye ไปผลิตอะไรสักอย่างที่มันชั่วร้าย โดยเล่าความจริงว่าอ๋อลูกๆของฉันกำลังจะตายห่าโดยเพราะโดนคำสาปอะไรประมาณนั้นเว้ย คุณผู้ชมแล้วก็ตัดจบตอนที่ 6 ไป เปิดเรื่องมาคุณผู้ชมตอนนี้ก็น่าจะอยู่ในคุกนะ ผมดูจากลักษณะแล้วก็คือตอนเนี้ยไอ้เจ้าตัวของเลมแฮมเนี่ยเอาเป็นว่าเรียกตะลุงขายสเต็กเหมือนเดิมแล้วกันหน้าตาแม่งเหมือนคนขายสเต็กดีอ่ะอีตะลุงเลมแฮมคนขายสเต็กเราเนี่ยก็ตอนนี้รู้สึกเหมือนว่าจะจับคนที่ไล่คำสาปให้กับครอบครัวของเขาได้แล้วคือมันจับได้ตั้งนานแล้วแหละแล้วในฉากนี้เราก็จะได้เห็นหน้าตาของคนที่ไล่คำสาปเว้ยเหมือนกับว่ามันจะมีความแค้นอะไรมากเลยนะขนาดโดนจับมาทรมานแล้วแม่งยังโกรธอยู่เลยเว้ย สุดท้ายไม่รู้เหตุการณ์ต่อจากนั้นเกิดอะไรขึ้นนะ ดูจากลักษณะแล้วน่าจะเกิดอาการฆ่ากันเกิดขึ้น เพราะมันมีแค่เสียงฉับแล้วก็ตัดภาพหายไปเลยเว้ย หลังจากนั้นนะครับก็ตัดฉากมาที่ทางฝั่งของพวกพระเอก ตอนนี้พวกพระเอกแล้วก็ไอ้นักเล่นแร่แปรธาตุก็มาถึงห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นักเล่นแร่แปรธาตุนี่นั่งเหงื่อตกเลยเพราะว่ามันกลัวไอ้เจ้าตัวของเลมแฮมไง เพราะว่าไอ้เจ้าตัวเลมแฮมเนี่ยมันเป็นบุคคลที่มีอำนาจมาก ถ้าเกิดมานั่งอยู่ด้วยกันเนี่ยมันอาจจะโดนกุดหัวตอนไหนก็ได้ไงมันเลยกลัวมากเลยตอนนี้มันสติลอยละทันใดนั้นเองคนรับใช้ของเลมแฮมก็เข้ามาคุณผู้ชม หรือมันชื่อแลมเฮมวะช่างหัวมันเถอะไอ้เลมแฮมเนี่ย อันดูท่าน่าจะอร่อยนะนั่งเลมแฮมกันเลยทีเดียวไม่ใช่ละนั่นแหละ คนรับใช้